กระรอกน้อย ลงมากินข้าว มันแล่นขึ้นพุ่น สี่ห้าตัว ลูกกระรอก กระรอกกระแตหลายหลาย ลงมาหากินเม็ดข้าว แล่นขึ้นทั้งต้นพุ่นก็มีพุ่น อัปเดตต้นข้าวมื้อนี้ใหญ่ขึ้นจักหน่อย สิบ่รอดสิบ่ แต่ว่าแมงอันนี้ก็ยังยังอยู่ ยังอยู่ บ่บ่เป็นหยังดอกบ่ตายดอก เดี๋ยวก็ฟื้น มื้อนี้ผมมาสิมาดำให้มันแล้ว กะยังอยู่ สิบกว่ามัด สวัสดีครับ พบพ้อกันคือเก่าเช่นเคยอยู่ทุ่งนา <coughs> พามาเบิ่ง ข้าว เขาเป็นข้าวหัวงอก สิมาสร้างข้าวทั้งลุ่มนำให้มันแล้ว ครับจั่งใดก็ไปติดตามนำกันครับ ย่างมาเบิ่งเห็ด เห็นดอกหนึ่ง เห็ดก่อครับ นี่ดอกหนึ่ง เออนะสองดอก สองดอก นะครับ เห็ดก่อแดง สี่ดอกหนึ่ง ออกดีตัวนี้ เห็นบ่ครับ เก็บกันครับ สามสี่ดอกแล้ว โอ้ออกดีตัวนี้นั่น เห็ดกอแดงครับ มันจะได้แกงอยู่บ่ บัดที่นี่ มันแสดงว่าว่าท่านมีคนมาเก็บ สิดอกนึง นี่ดอกนึง ออกดีเว้ย อ่ะ ออกดี เป็นหลายดอกเลย อืมออกคือหอมย่างครับ หอมย่างย่างไง อ่านี่ดอกนึง บ้าพอตายอยู่เว้ย นี่ดอกนึง มันจะได้พ่อแจงด้วยนี่ อ่ะ เออ อะไรอีกแล้ว ไหนวะ ตรงหน้าก็ได้มีเห็ด ปลากิน ก็ดอกเนี่ย งามไหม นะครับ ดอกงามเลย นี่มันกำลังติดเป็น ออกดีอุ้ย เห็ดเพาะก็มีครับ อ่า นั่นได้เห็ดเพาะ ดอกนึง ว่าออกดีเลย ยอดเห็ดเพาะครับ ดีเลย เห็ดเพาะมาดอกหนึ่ง นี่หอดเห็ดเพาะครับ ได้เห็ดเพาะดอกหนึ่ง เดี๋ยวผมไปเก็บอีกก่อนเพียนมีอีก เห็ดกอ อืมมีดอกครับ เห็นแล้ว นี่ครับ พุ่นครับดอกมันอยู่ในในเลย เราเห็นแวบๆอยู่ อะไร นี่ โอ้ง่ายเลย ดอกง่ายเลย อืมอย่าลายเตือกอยู่เว้ย <laughs> เห็ดเพาะ เห็ดเพาะของแท้ด้วยนี่นี่ ดอกใหญ่คือกัน แต่ว่ามันอยากเฒ่าแล้ว มันอ่อน อ่ะ ใช่ละ อืม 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 หลายเติบอยู่ข้างใน เห็ดกอแดงทั้งนั้นเลย เห็ด กอแดงครับ ดีดีออกตลอดเลยครับ นี่หอดเห็ดเพาะ เห็ดเพาะก็มี หลายเติบอยู่ มาเล่นกันครับ น้ำแห้งแล้วว่านมองนี้ไม่น้ำอยู่ ดำไปรถ มันเป็นตมนี่ละ บ้านนี้ที่บอกฝืนหรือว่า เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้ว บ่มีหม่องว่างหม่องโหว่เลยบัดทีนี้ เจ้าอย่าจื้อบัดทีนี้ เรียบร้อยแล้วครับ ยังอยู่หันกาอยู่สามมัดหัน ให้นะ ครับให้นี่เรียบร้อยแล้ว ปิดจ็อบครับ อากาศมื้อนี้ก็ แดด สลัวสลัวแดดบ่แห้ง ที่หมู่บ้านนี่ยังครึ้มตลอดเลย ลมก็บ่แห้งเท่ามื้อวานครับ ผักกระแยงเด้นี่ ผมเอามาฝังง่ายมาจากไร่นา หอม ยังอยู่หอมนี่แหละ กาสามมัด มานี่ น้ำขาดลงหนึ่งหันน้ำคลองมาหลายครับ ผมไปอัดหนึ่งหัน ขาด ไหลมาหนึ่งหันบ่มีน้ำเลยตอนผมมา น้ำคลองมาหลายมือนี่ ไหลเรื่อยๆไหลออกมาจากบน ออกมาจากบน เดี๋ยวผมจัดการให้ก่อนครับ ก็สำเร็จเสร็จสิ้นครับ เรียบร้อย มันก็จะกลับแล้วล่ะครับ หลังที่จากฉีดยาก็รู้สึกว่าต้นเขียวขึ้นอยู่หน่อยหนึ่งอยู่ บ่แดงแห้งเท่าคือเมื่อนั้น เมื่อนั้นนะมันแดงแห้งคักนี่ รู้สึกว่าสิฝืนฝืนจักหน่อยอยู่ น่าจะได้ผลอยู่ดอกจักหน่อยบ่ได้ คงบ่ตายดอก มัน เป็นแต่ขึ้นอยู่ไหมเขียวขึ้นจักหน่อยอยู่ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชม ขอบคุณครับ กด ติดตามให้แน่นะครับเด้อ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ ร่ำๆรวยๆทุกคนครับ อย่าเจ็บอย่าจน นี่ครับเมนูอาหารเที่ยง หน่อไม้ไปแกงใส่เห็ด เห็ดกอ บักกอกน้อยไปตำบักหุ่งครับ ได้บักหุ่งมาพร้อม ผักกระถิน อาหารเที่ยงครับ